ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่อง แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาพูดจาพูดคุยกันหลังหวยออกสมาชิกก็คงจะรู้แล้วนะฮะว่าหวยออกตัวไหนนะครับสมาชิกนะ ฮะ ครับก็ดีใจกับสมาชิกที่ถูกหวยด้วยนะฮะใครที่ไม่ถูกก็ สู้กันต่อไปนะสมาชิกนะ ก็ ใครที่ไม่ถูกก็สู้กันต่อไปนะครับก็ ยินดีกับสมาชิกที่ถูกนะฮะ คนที่ไม่ถูกก็ว่ากันงวดต่อไปนะสมาชิกนะก็ มาดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาดู นะฮะสูตรไหนที่เข้ามั่งนะจะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ ลงให้อยู่นะฮะในช่อง นะครับ งวดที่งวดที่หนึ่งทั้ง มาหกออกเก้าห้าหลุดนะฮะงวดนี้ได้เลขห้าก็ก็มานะฮะห้าเจ็ดหลังจากหลุดไปสูตรนี้ก็เข้าเดี๋ยวผมก็จะมาทำลงต่อให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับสมาชิกนะ ก็เป็นสูตรอันนี้นะฮะเด่นบนตัวเดียว นะฮะเพียวเพียวเสียวเสียวเน้นเน้นนะฮะ งวดนี้นะสมาชิก เด่นตัวเดียว นะครับ เน้นๆไปเลยเลขเจ็ดมาฮะ ออกเจ็ดหกหนึ่งอ่าเลขเด่นมาเข้าเต็มๆนะฮะสำหรับช่องแอดทร นักคำนวณนี้นะครับก็จะมาทำต่อให้สำหรับสูตรนี้ที่เดินดีนะครับ แล้วก็สูตรเด่นบนบวกล่างแบบสองตัวนะฮะ ฮะ งวดงวดที่ได้สามสี่ออกศูนย์สามเจ็ดเนี่ยเป็นเน้นที่เลขสี่ก็มาที่เลขสามงวดเมื่อกี้ผมเป็นเน้นที่เลขศูนย์ใช่ไหมครับก็มาที่เลขหนึ่งนะฮะหมาบนด้วยนะสมาชิกนะดูที่ฮะสมาชิกเป็นสูตรเก่า นะฮะเข้าตามนี้จริงนะฮะสมาชิกเดียวก็จะมาทำต่อให้อันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกสูตรที่เข้า นะครับอันนี้เด่นล่างตัวเดียวเดี๋ยว อันนี้มันจะ ทับซ้อนกันอ่ะอันนี้ก็ลงนะฮะชุดสามตัวบนผมต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะฮะ สูตรนี้มา มาเลขหก กับเลขเจ็ดใช่ไหมฮะ ไม่มีเลขหนึ่งฮะสมาชิกก็ได้ได้แค่เสียวนะมาหกสิบเจ็ดแค่นั้นเองถ้ามีหนึ่งมาเสียบก็คงจะได้โต๊ดมากนะเดี๋ยวถึงจะหลุดเดี๋ยวผมก็จะทำต่อให้นะเพราะมันเสียวซะเหลือเกินวันนี้ มันออกหกอ่ามันออกเจ็ดหนึ่งหกนะสมาชิกนะ สำหรับสูตรนี้นะครับ หลุดเดี๋ยวจะมาทำลงให้หลุดแค่ตัวเดียวนะไม่มีเลขหนึ่งนะสมาชิกอ่ะหลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะหลักหน่วยล่างแอดทรนักคำนวณ ลงให้ในช่องนี้แน่นอนครับผมเขียนกำกับไปอยู่นะฮะแอดทรนักคำนวณนี้นะฮะ หลักหน่วยล่างนะฮะได้เจอกับแปดนะสมาชิกนะลงให้งวดที่เมื่อกี้นี้เป็นงวดแรกได้เจอกับแปด ก็ออกห้าเจ็ดมาเต็มๆนะที่เลขเจ็ดนะฮะหลักหน่วยล่างนะฮะสำหรับสูตรนี้ก็เข้าประมาณนะสมาชิกนะ ก็จะเดี๋ยวก็จะมาทำต่อสูตรให้ ไฮไลท์อยู่ที่ เด่นบนชนสองสูตรนี้สมาชิก นี่นะฮะ นะคลิปนี้ นะฮะจะเป็นคลิป เมื่อวานนี้เอ่อคลิปวันที่สิบห้าคลิปเมื่อวานคลิปสุดท้าย ผมลงให้เป็นคลิปสุดท้ายเลยสูตรนี้นะฮะ สองสูตรสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมาแน่นอนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจับคู่ จับคู่ชุดคู่โต๊ดมาทั้งคู่โต๊ดได้มาหลักไหนก็ได้อันนี้มาหลัก มันออกเจ็ด หกหนึ่งนะฮะมาหลักร้อยกับหลักหน่วยฮะงวดนี้เข้าเต็มๆนะฮะคู่คู่ชุดนะฮะสมาชิกนะ ก็เดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะสูตรนี้ ฮะลงให้เป็นคลิปสุดท้ายนะฮะในงวดนี้อันนี้สมาชิกคงเห็นแน่นอนนะฮะสำหรับสูตรนี้นะฮะ เดินดีนะฮะลงให้เป็นงวดแรกก็เข้าเลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเป็นคู่คู่โต๊ดนะครับ สมาชิกแล้วก็มาดูสูตรที่เข้าอีกจะเป็นสูตรเก่าเด่นบนแบบสามตัวนะฮะเก่า นะฮะ ที่ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด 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 ศูนย์หนึ่งสอง อ่าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดจะเป็นทางเดินเลขเก่านั่นแหละฮะจะเป็นสูตรเก่ามากๆสำหรับสูตรนี้นะฮะวันนี้ได้ห้าหกเจ็ดผมเน้นไปที่เลขเจ็ดเห็นไหมฮะติ๊กปากกาแดงไว้งวดนี้ผมเน้นไปที่เลขเจ็ดยังไงก็ต้องมีเลขเจ็ดทั้งบนทั้งล่างมาจริงๆฮะทั้งบนทั้งล่างนะ ผมเน้นไปที่เลขเจ็ดเจ็ดก็มาที่หลักร้อยนะฮะเดี๋ยวก็มาทำต่อให้เป็นสูตรเก่าอันนี้ต้องยึดไว้เลยเป็นสูตรเก่านะฮะสูตรตายตัว อันนี้ก็จะเป็นสิบหน่วยบนแบบสามตัวนะฮะที่ผมบอกแล้วนะฮะลงให้งวดเก่าฮะงวดตั้งแต่วันที่สิบหกทับสิบทับหกสี่ จริงๆแล้วจะเป็นสิบหน่วยบนแบบสามตัวแต่ทีนี้ นะฮะเลขอ่ะมันไม่คงที่ฮะมันแวบเข้าขึ้นไปหลักร้อยงวดที่ออกศูนย์อ่าศูนย์สามเจ็ดเนี่ยศูนย์ก็ไปที่หลักร้อยงวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้าเจ็ดก็ดันขึ้นไปที่หลักร้อยอีกผมเน้นไปที่เจ็ดกับเก้าก็มาที่เลขเจ็ด นะฮะปรับวันนี้ผมปรับเป็นร้อยสิบหน่วยเลยอ่าร้อยสิบหน่วยเลยนะสมาชิกนะ ตัวนี้ก็เข้านะครับสมาชิก นี่ฮะ ที่ผมบอกนะฮะที่ในกลุ่มไลน์ผมนะใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์ผมโดนเต็มๆเลยฮะแต่ล่างตัวเดียวอันนี้ผมโพสต์ในหน้าเฟซผมด้วยในกลุ่มต่างๆนะฮะ ฮะงวดนี้ผมเน้นที่สุดก็คือเด่นล่างตัวเดียวชุดที่สองนี้ลงให้ในช่องแอดทรนักคำนวณเนี่ยผมเขียนติดไว้อยู่ลงให้แน่นอนสูตรนี้นะฮะ และเกียรติตัวเดียวมาเต็มๆนะฮะห้าเจ็ดนะสมาชิกเดินดี เดินจริงตามนี้ไม่มีหลอกลวงนะสมาชิกเดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้นะเพอๆเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลงให้เลยสำหรับสูตรนี้นะฮะสมาชิกนะจะได้จับจองลอตเตอรี่ไว้นะสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยแต่ทีนี้พอมาชุดสรุปผมนะฮะสมาชิกนะ ชุดสรุปผมงวดนี้นะครับหลุดนะสมาชิกนะ ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะ นะครับก็มันมันอ่านมาแต่มาแต่ตัว ตัวนี้นะสมาชิกนะสมาชิกนะครับนะ นะครับ นะครับสมาชิกบนนะหวยงวดนี้บนออกเจ็ด หก หนึ่งข้างล่างออก ห้าเจ็ด นะสมาชิกนะ ก็สำหรับช่องนี้นะฮะเข้าแต่เลข วิ่งบนตัวเดียวนะครับอันนี้อันนี้คือสรุปนะเข้าแต่วิ่งบนตัวเดียว นะครับ ก็คือเลขเจ็ดนะสมาชิกนะ ก็คือเลขเจ็ด อันนี้ถูกนะฮะ นะครับแล้วก็มาเข้าคู่ชุดอ่ะคู่ชุดที่ผมไม่ได้เน้นนี้ ตัวนี้นะสมาชิกนะ เข้าที่คู่ เจ็ดหกตัวนี้นะฮะก็มาก็จับมีแต่เลขเจ็ดทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าให้ผมให้เด่นเจ็ดอยู่แล้วเก้านี้แค่เป็นรองอันนี้เก้าก็เป็นรองนะฮะ ช่องนี้ผมให้เด่นบนเจ็ดเด่นล่างสามนะฮะ นี่นะฮะสมาชิกก็มีแต่เลขเจ็ดสี่เจ็ดสี่ นะฮะสี่เจ็ดสองนะครับมีแต่เลข เจ็ดนะฮะสมาชิกบนนะฮะก็ถือว่าผิดพลาดชุดสรุปมาแต่เลขเด่นนะครับ นะครับสมาชิกนะก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกแต่สูตรสูตรอะเข้าหลายสูตรแน่นอนนะฮะใครที่ติดตามช่องของผม นะฮะสูตรเข้าเข้าดีนะครับ เข้าดีจริงๆนะฮะสำหรับสูตรอันนี้อย่างเช่นสองสูตรนี้ก็เข้านะครับ แต่ก็จะมาทำต่ออันเนี้ยไม่จับมานะสมาชิก นะครับผมคำนวณให้ในช่องนี้นะครับแต่ผมไป ผมต้องขอโทษว่า ช่องแอดทอนนักตำราพารวยผมไปสรุปให้เต็มๆเลยฮะนี่ฮะช่องแอดทอนตำราพารวย นะ สรุปล่างแค่สี่ชุดนี้นะฮะ บน เน้นให้สองชุดสี่เจ็ดศูนย์กับหกเจ็ดสองแต่มาเข้าที่ที่ที่ผมไม่ จับ ไม่ได้จับมาคือหกเจ็ดหนึ่งมาเข้าคู่ตัวตัวนี้ นะสมาชิกนะ ก็ช่องแอดทอนตำราพารวยนี่ก็เข้าเต็มๆเลย ถ้าบนด้านล่างเลยนะสมาชิกนะ แต่ช่องนี้นะครับก็มีแต่เข้า ชุดสรุปเข้าแต่เลขเด่นนะครับ สมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกชี้แจงกันนะฮะ นะสูตรช่องไหนเข้า นะครับสองช่องก็เป็นช่องผมหมดเลยฮะช่องแอดทอนนักคำนวณแล้วก็ช่องแอดทอนตำราพารวยก็ฝาก ผมฝากด้วยนะฮะฝากทั้งสองช่องด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสมาชิกนะฮะที่ติดตาม ช่องของผม นะครับสมาชิกนะที่ติดตามช่องของผมอยู่นะครับก็ ผมก็ต้องขอบคุณสมาชิก อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ยังไม่ ติดติดตามกันต่อไปนะฮะพรุ่งนี้นะสมาชิกพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาลง สูตรเด่นล่างตัวเดียวนี้ให้สมาชิกได้รับชมกันเลยนะสมาชิกนะพรุ่งนี้นะฮะ เลขเด่นล่างตัวเดียว นะเข้าต่อจากงวดที่แล้วจริงตามนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับสูตรเด่นล่างตัวเดียวนี้นะฮะ ฝากติดตาม กันด้วยนะสมาชิกนะ นะครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะขอบคุณทุกๆท่านนะฮะ ที่ติดตามช่องผมนะครับก็มาฟังคำเตือนกันช่วงท้ายนะฮะคำเตือน นะคำเตือนทางช่องนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสมาชิกนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อยู่ที่ตัวของสมาชิกจะตัดสินใจนะสมาชิก จะนำไปก็พิจารณาดีๆนะฮะผมเตือนนะฮะสูตรไหนที่สมาชิกนำไปพิจารณาแล้วมันผิด ผมก็ต้องขอโทษขออภัย สูตรไหนที่สมาชิกนำไปเล่นก็เอ้ยนำไป พิจารณาแล้วมันเข้านะครับอย่างเช่นสูตรนี้เข้านะครับผมก็ต้องดีใจกับสมาชิกอย่างเช่นสูตรนี้เด่นล่าง ตัวเดียวก็ เพียวๆนะครับก็ดีใจกับสมาชิกที่ถูกพูดง่ายๆฮะคนที่ไม่ถูกก็สู้กันต่อไปนะครับสมาชิกนะไม่มีหลอกลวงสมาชิกผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณครับ